สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลา แล้วนะครับ อากาศเย็นๆนะครับผม ก็มาปล่อยกินหญ้าอยู่ในวัดนะครับผมอ่านู่นปล่อยไปไกลๆเลย มีน้องหมามาเห่าด้วย อ๋อ นู่นก็กินหญ้าอยู่ไกลๆนะครับ กินอยู่วัด ตาแสบแต่ถุงทองบรรยากาศวิวสวยมากเลยนะครับผม กินอยู่ อ่าหน้าวัดเลยครับผมกินอยู่หน้าวัดเลย น้องหมาก็เห่าใหญ่เลย น้องหมาสงสัยไม่เคยเห็นน้องช้างแล้วมั้งเนี่ย โอ้กินอยู่ไกลๆเลย เล่มหญ้าดีคักถุงทอง คนน่ะ คนนะครับผม คนน่ะ ยืนกินดีคักเล่มหญ้าอยู่หัน หญ้าสั้นๆนี่กินดีมากเลย อ่า ก็โตขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับผมที่โตขึ้นเยอะเหมือนกันเลย อากาศเย็นๆนะครับผม ปล่อยกินหญ้า หมาเห่าได้ก็ไม่สนใจนะครับไม่สนใจเลย ไม่สนใจ ใครจะเห่าฉันไม่สนใจครับผมจะกินอย่างเดียว ตอนนี้น้องหมาเริ่มมีเพื่อนมาเห่ากันเยอะแล้ว อ้าวน้องหมาเริ่มมาแล้วนู่นนู่นเจ้าแดงๆก็มาแล้วเจ้าสีดำก็มา นู่นอีกตัวเห่าอยู่บนกองดิน เฮ้ย เฮ้ย สีนวล รุมแล้วรุมแล้ว นู่นเพื่อนมาเยอะเลยนู่น ดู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  น้องถุงทองเราจะกลัวไหมเนี่ย ไม่กลัวมันมาเยอะแล้ว มันพาเพื่อนมาเยอะเลย โอ้ พามารุมน้องถุงทองเลย โอ้ มีกี่ตัวนี่หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ไม่ไหวแล้วเราต้องไปช่วยช้างเราแล้ว เราต้องไปช่วยช้างเราแล้ว เราต้องไปช่วยช้างเราแล้วมันมาเยอะเกิน มันมารุมเยอะเลยไป ไปแม่ มารุมช้างเราเยอะเลยไปแม่ เออ อ่ากินหญ้าอยู่ดีมาเห่าอีก สี่ปีแล้วครับอาจารย์ สี่ปีครับ นั่งถ่ายบรรยากาศกำลังสวยๆเลยน้องหมาก็มา เห่าถุงทองใหญ่เลยเราต้องมาช่วยแล้ว เจอแก๊งใหญ่มาหกเจ็ดชื่อตัว เราต้องมาช่วยน้องถุงทองเราเมื่อกี้อย่างนั้นไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเจอรุมเนาะอ่า เดี๋ยวเจอรุมนะนี่ ปล่อยกินหญ้าก็เจอน้องหมามารุมเลย ต้องไล่หนีก่อน งั้นไม่ได้ถุงทอง เจอรุมครับ นู่น เจอน้องหมามารุมเยอะเลยนู่นนู่น มันจะมาอีกแล้ว กินแบบสบายใจเลยถุงทองเนี่ย ไม่สนใจหมูหมาหมาจะมากัดก็ไม่สนใจ อ่ากินอย่างเดียว ฉันจะกินหญ้าอย่ามากวนฉันเด้อ ถุงทองบอกว่าอย่าจะมากินหญ้าอย่ามากวนกันนะถุงทองบอก บอกแล้วเวลากินหญ้าอย่ามากวนอย่ามารบกวน อ่า โอน โอน หญ้าเยอะมากเลย ไม่มีแดดนะครับผมบรรยากาศแบบ ตอนนี้ก็บดนะครับบรรยากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตก เหมือนฝนจะตกนะที่นี่แม่แม่ เอฟ ซี เหมือนฝนจะตกครับผม อากาศเย็นๆเนาะคุณตาก็เอามาปล่อยกินหญ้านะครับผม ดูกันใกล้ๆดีกว่า เล็มหญ้าตัวนี้นี่กินดีหญ้าต้นเล็กๆนะครับผม เป็นหญ้าธรรมชาติเป็นมันจะเป็นเครือเครือนะ จะเป็นหญ้าเครือนี่กินดีมากชอบ บริเวณวัดนี้ยังพอมีได้กินอยู่ เลยปล่อยก่อนนะครับผม ปล่อยให้กินให้อิ่มๆ ก่อนนะครับอาบน้ำเสร็จนะครับผม คุณตาก็จะถ่ายลงเรื่อยๆนะครับต่อไปนี้นะ เมื่อกี้ก็ทิ้งช่วงไว้นานเลย เออไม่ค่อยได้ถ่าย ให้ ฝากไว้แม่ด้วยนะครับผม ช่วยติดตามด้วยนะครับ มีแม่หลายท่านนะครับก็ ทักมาถามเรื่องน้องถุงเงินนะครับผม ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะลงไปอยู่ที่ใต้นะครับผมแม่แม่น่าจะลงไปอยู่ที่ใต้ อ่าเขาน่าจะขายลงไปอยู่ใต้แล้วแหละครับ มาแล้วมา มาละมามามาถุงทองเร็ว ถุงทองก็เดินกินหญ้าแบบสบายใจเฉิบเลย ไม่ได้เออเย็นๆนะครับบรรยากาศเย็นๆเนาะ คุณตาก็มาได้ปล่อยกินหญ้านะครับตามพิถี คนเลี้ยงช้างของเราเนาะวันนี้ก็ กินจนท้องกลมไปแล้วนะครับผมปล่อยกิน จนท้องกลมเลยเดี๋ยว เย็นๆก็จะได้ กลับที่นอนละปล่อยกินหญ้าไปก่อน รู้สึกว่าจะอร่อยนะหญ้าที่วัดนี่ ถุงทองชอบมากเลย หญ้าที่วัดนี่ หญ้าวัดนี่อร่อยมากเลย มาแล้วจะสีนวล สีนวลมาแล้วสีนวลมาจอบแล้ว มาละมามามาเออเออ มาเร็วมาเร็วมาเร็วสีนวลมาแล้วสีนวลจะกัดด้วยนะสีนวลลอยหลัง มา สีนวลสีลอยหลังเลยนั่น ครับผมฝากแม่ๆด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองของเรานะครับแม่ๆ เอฟ ซี และแฟนคลับ ที่รักทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวคุณตาก็จะทำคลิป ให้ลงทุกวันนะครับผมลงอัปเดต น้องถุงทองให้ดูทุกวันให้ชมทุกวันนะครับมา ครับผมฝากไว้แม่ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาลามา มา มา มาเลยมา มา มาเลยมามา สวัสดีครับก็แล้วสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับสวย สวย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  เอาเออ เออ